ไม่ต้องคิดอะไรมากเดินเข้าไปเปิดเดินออกจบอย่างนั้นเขาเรียกว่าปล้นนี่คือการปล้นนี่พวกนายวางแผนกันถึงขั้นนี้เลยเหร มันเป็นทางเดียวที่จะเข้าไปเอาของในเซฟนับเรียนได้พอปลนทำไมพอปลนอะไร,ร,ออะไรใครจ้างพอปล้น